โอ้ยเนาะ โอ้น้าสาวครับผม มีดหายไป3-4 วันครับนางดีใจจนร้องไห้ โอ้นางรักมากเลยนะมีดคนนี้นะ
รักมากเลยตัวนี้นะเจ๊เอาให้เจ๊เอาให้
เพราะว่าเจมินให้เนาะ
ใช่เลยโอ
เพราะว่าเจมินให้
้
โอ้ย
ดีใจดีใจ
วันนี้เนี่ยบนความโชคร้ายก็มีความโชคดีเนาะ ดูพี่น้องดูพี่น้องดูเพิ่นดีใจมีดเพิ่นได้มีดคืนพี่น้องโอ้ยเพิ่นได้มีดจนสนิมขึ้น
หาน
โอ้ยตั้ง4 วัน
แต่มันเข้ามีดอันนี้โอ
เห็ดตุมๆจ้า
้ สวยสวยตุมตุมสาวสาวหนุ่มหนุ่ม
ตุมๆจ้าสวยๆตุมๆ สาวๆหนุ่มๆ
อื มสองดอก
ตัวนี้ก็มีด้วยนะ
อื
ตัวนี้ก็มีนะ
อุ้ย
ตัวนี้ก็มีด้วยนะ
ไหนโอ้
ตัวนี้ก็มีนะ
อุ้ย อื
ตัวนี้ก็มีนะ
ม
ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มี
ผู้ ผู้ผู้ผู้
ตัวนี้ก็มี
อืม
นี่แม่มันนี่
เห็นแต่เขาในโทรศัพท์
โอ้
เขาได้เห็ดปวก
เห็ดปวกตาบเห็ดปวกตาบใช่ไหมน้อง
เห็นแล้วก็สะออนเขา
เห็ดปวกเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม เต็มไปหมดเลยจ้ะอู้เต็มไปหมดเลยตรงนี้ อู้เต็มไปหมดเลย ถ้ามาเมื่อวานนี้กำลังดีเลยนะนี่ โอ้ถ้ามาเมื่อวานนี้กำลังดีเลย
เห็น ทำไม ฉันไม่เคยพ้องเห็ดตาบเยอะปานนี้ ขอบคุณค่ะ ฉันไม่เคยพ้องเห็ดตาบเยอะปานนี้ ขอบคุณค่ะ
หมานพี่น้องหมาน
ท้องน้ำ
หมานพี่น้องหมานพี่น้องได้เห็ดตาบพี่น้อง พี่น้องหมานแต่แทนพี่น้องได้เห็ดตาบพี่น้องเอ้ย
พอได้อยู่ได้แกง
เห็นแต่ตะแก้วล่องจะอ่อนตะแก้วจนว่า
หมอแก้วอันลงหา
โอ้ ย บตุ้มเมื่อวานเนี่ย3 รอบ
ก็ไปเอาไปเลย
ป่าสา
ไปช้าเอา
นอนน้ำค่ำ
หื
นอนน้ำค่ำ
เอา
หาน
เนาะ
นอนน้ำค่ำสมมติกับส่วนกับที่งามเขาพี่เลไปต้องมา2-3 รอบ เต็มกระต้าเต็มกระต้าจะอ่อนเขาอยู่ดอกเขาหัวจักบอนมัน เขาหัวจักบอน
ตอนมันอยู่มันเศร้ากับตูมันก็ดีมันลอก
นี่
มันหูจักมันก็ไปเจอ
มันก็เด็กไปเสิร์ชมันก็ได้3 รอบมันก็เลย มันได้หาเห็ดอันนี้แหละ <laughs> เห็ดตาบพี่น้อง เอาเห็ดตาบเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดตาบเด้อพี่น้องเด้อเห็ดตาบ เห็ดตาบพี่น้อง ตาบเด้อ เห็ดตาบเด้อพี่น้อง โอ้นานๆถึงจะได้เจอเนาะ จะได้เจอแบบเป็นหมู่ใหญ่ๆแบบนี้น่ะ เห็ดตาบจ้า เห็ดตาบจ้าเห็ดตาบ
มันก็บอกขึ้นมาเด้อ
เขาจะคำมาญาติบ่ ย่านคำมาญาติเนาะ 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 อุ้ย หักท่านผู้ชม ถิ่มฮอดกระเป๋าผู้ข้าก็ดี <laughs> ผู้ข้าก็ถิ่มฮอดกระเป๋า โอ้ยเนาะพี่น้องเอ๋ย ถิ่มฮอดกระเป๋าพี่น้อง ตรง เห็ดปวกจิกเนาะ มันเป็นเห็ดปวกจิกนั่นนี่ เพราะว่ามันเห็ดปวกเตี้ย มันไม่สูง โอ้ แต่เมื่อวานนี้โสอู้กำลังดีเนาะ เป็นจุ่มๆ เป็นจุ่มๆ โอ้ย ดีใจ ดีใจ เห็ดปวก เปื่อยแล้วก็มี ทำไมเมื่อวานนี้น่ะกำลังดีเลย ก็ย่านนั่นแหล้วเนาะ ย่านฝน ตอนแรกอะมีแดด ที่แรกว่าจะขึ้นมาตอนแรกนั่นระเบอ ที่แรกว่าบ่าย 3 จะขึ้นมาอยู่ได้ ถ้ามาเมื่อวานเนี่ยพอดี ถ้ามาเมื่อวานเนี่ยพอดี ถ้ามาเมื่อวานนี้พอดี มีแต่หมู่ มีแต่หม่องเห็ดตาบเนาะหม่องนี้เนาะ เห็ดปวกตาบพี่น้อง เออ เห็ดปวกจิก เห็ดปวกจิก จะได้ พี่น้อง เก็บเพลินเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย มากับคุณน้าสดใสนี่สดใสสมชื่อจริงๆนะ ไม่เคยพลาดนะ <laughs> ไม่เคยพลาดนะ ไม่เคยพลาดนะ มากับคุณน้าสดใสนะ มากับคุณน้าสดใสนะ ดูครับพี่น้องดูสิ เต็มไปหมดเลยเนี่ย เต็มไปหมดเลยนี่พี่น้องนี่ เต็มไปหมดเลยนี่พี่น้อง เต็มไปหมดเลยนี่พี่น้อง เต็มไปหมดเลย
ขอให้หมานๆ แบบนี้แหละ หมู่ใหญ่ๆ เลย
แก่หมดแล้วนี่ท่านพี่น้องนี่ เอาไปปลูก นี่แก่หมดแล้วนี่ คนนี้เอาไปปลูก เอาไปปลูก นี่ได้อยู่พี่น้อง อันนี้ได้อยู่ เปิดเบิ่งเด้อ ตามเบอร์ไม้เด้อ ตามเบอร์ไม้ก็เปิดเบิ่ง โอ้ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดโปะตากเห็ดโปะจิกพี่น้อง ปุ๊รากยาวๆพี่น้อง รากยาวๆโอ้ยหมดหรือยัง ยังไม่หมดตรงนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่ โอ้ จูมเดี๋ยวอยู่ โอ้ตาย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  เท่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ด้วยกันได้ยังไงในเห็ดคนละชนิด คนหนึ่งเห็ดตะไคร้คนหนึ่งเห็ดขี้ควาย อยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ย ตะไคร้นะครับเนี่ย เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ละโงกขาวจ้า ละโงกขาวจ้าละโงกขาว เห็ดร่มหรือเห็ดขี้ควายนะครับ อันนี้เป็นเห็ดร่มหรือเห็ดขี้ควายนะครับคู่กันสองผัวเมียนะครับเห็ดร่มนะครับผม เห็ดร่มนะครับ เห็ดร่มนะครับบานเต็มเลย เห็ดร่มบานเต็มเลย ร่มนะครับผม เห็ดร่มนะครับเห็ดร่มตุ่มๆคู่ๆนะครับ เห็ดร่มตุ่มๆคู่ๆนะครับ เห็ดร่มนะเห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอะไรเอ่ย
หนู ใช่ไหมคะเห็ดกินได้ไหมคะ
โอ้ตะไคร้จัดเลยจัดเลย
โอ้ ย
จัดเลยเห็ดตะไคร้
ส่งไม่รู้
แล้วทำให้ลูกเหรอ
ขอหน่อยนะขอหน่อยนะ
โอ้ทั้งตูมทั้งตูมทั้งบานเนาะ ทั้งตูมทั้งบานเนาะ
ส่งไม่ลูก
ทั้งตูมทั้งบาน
มดแมงก็อยากเหมือนเรา
ทั้งตูมทั้งบาน
ออกอีกเด้อ
ออกอีกเด้อนี่เห็ดแดงนะครับ เห็ดแดงนะครับ อันนี้เห็ดแดง เห็ดแดง พี่น้องพี่น้องนี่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  มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอาเห็ดตาบพี่น้อง นี่นี่พี่น้องนี่ พี่น้องเห็ดตาบเห็ดตาบ
เยอะเลย
เห็ดตาบเห็ดตาบ เห็ดตาบพี่น้องเห็ดตาบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดูตะปูดูตะปู
ขอบคุณค่ะ
ดูตะปูพี่น้อง
ว้า หมานมือนี่หมานหมานหมาน
โอ้ย หมาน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 
หมาน
หมานหมาน โอ้ยเท้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย เท้ามาแล้ว
หนุ่มก็มี
เท้ามาแล้ว
หนุ่มก็มีนี่หมา
หนุ่มก็มี
ว้าเยอะเทตรงนี้นะวงกือก็กำลังกินอยู่
เยอะอยู่ตรงนี้แต่ กำลังกินอยู่
ตัวบักใหญ่เลยว่งกือค่ะ
ตัวใหญ่เลยเนาะ
นี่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 หมานี่
ตัวนี้เลยเหรอ
พอยังพอยัง
พี่น้องนี่ พี่น้องนี่นู่นนี่ นู่นนี่อย่าเหยียบนะพี่น้องอย่าเหยียบนะ
สวย สวยมีแต่เห็ด
อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
โอ้ย มีแต่เห็ดมีแต่เห็ด
อย่าเหยียบนะ
โอ้ยหมามีแต่เห็ด
เต็มไปหมดเลยเนาะ
มีแต่เห็ด
โอ้มีแต่เห็ดเต็มไปหมดเลย เอ้า โอ้เห็ดเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมโอ้เห็ดตะไคร้นะครับ เห็ดตะไคร้ครับสวยๆครับเห็ดตะไคร้สวยๆเห็ดตะไคร้ตุมๆเห็ดตะไคร้ตุมๆตะไคร้ตุมๆด้วยจะเด้อ เห็ดตะไคร้ตุมสีขาวๆแวบๆไปดูนะครับเป็นเห็ดอะไรเอ่ย เห็ดอะไรเนาะ ชิบ โอ้ เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดแปลกๆ อุ๊ย ขาวๆ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิปุปิมากเลย ขาวๆ ตะมุตะมิปุปิมากเลย โอ้ สวยงามมาก อึ๊บ สวยงาม สวยงามจริงๆ เลยนะครับ โอ้ เห็ดตาบครับ เห็ดตาบ เห็ดตาบครับ เห็ดตาบ เห็ดตาบครับ เห็ดตาบ โอ้ย เห็ดตาบครับ เห็ดตาบ เห็ดตาบหมดหรือยังเนาะ โอ้ย ตรงนี้ก็มีอยู่ โอ้ ตรงนี้ก็มีอยู่ กิ้งกือกำลังกินเลย บ้งกือขอแหน่เด้อ บ้งกือขอแหน่ อย่ากินหลาย แบ่งข้อยแหน่ อย่ากินหลายเด้อ แบ่งข้อยแหน่ แบ่งข้อยแหน่ แบ่งข้อยนำเด้อ แบ่งข้อยนำเด้อ โอ้ บานหมดแล้วครับท่านผู้ชม บานหมดแล้ว แก่หมดแล้ว ดูครับกิ้งกือครับ ขอแหน่เด้อ ขอแหน่เด้อ เจอหน่อไม้ไร่ครับ เจอหน่อไม้ไร่ อุ้ย เจอหน่อไม้ไร่ครับ ขอหน่อยนะคุณน้องมด โอ้ ขอหน่อย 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 ขอหน่อไม้หน่อยเด้อ ขอหน่อยเด้อ ขอหน่อยเด้อ หน่อไม้ไร่ ขอหน่อยเด้อมดเด้อ โอ้ กำลังหน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ เห็ดโปะกะเฒ่าหมด แขนงมันก็ต้มนะครับ หมดหรือยังเนาะนี่ ไม่รู้เห็ดอะไรครับเนี่ย ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า อุ้ย กิ้งกือ ขอโทษนะลูก ขอโทษนะลูก กิ้งกือ นี่ไม่รู้เห็ดอะไรครับเนี่ย ไม่รู้เห็ดอะไรครับท่านผู้ชม เห็ดผงหมูบะ เพิ่นหอมคือเห็ดขาวได้ หอมคือเห็ดขาวนี่ล่ะ หน้างอหน้างอกเหลือเกิน หน้างอหน้างอกเหลือเกิน หน้างอหน้างอกมากเลย เนี่ยครับผม เห็ดตะไคร้ตูมๆ นะครับ เห็ดตะไคร้ตูมๆ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ที่เดียวกันนะครับ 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 ดูครับ เขาสงสัยแตนจะหวงมั้งนี่ สงสัยว่าแตนจะหวงนะครับ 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 ดูครับ ดูมีรังแตนด้วยนะครับ มีรังแตนด้วยนะครับ เห็ดหน้าแร่นะครับ สีม่วงๆ อมชมพู เห็ดหน้าแร่นะครับผม สวยสวย สวยสวยนะครับ อยู่ด้วยกันสามดอก อยู่ด้วยกันสามดอก เป็นยังไงบ้าง หมานไหม
โอ้ย หมาน หมานเลย
เหรอ
นี่
โอ้ ละโงกขาวเนาะ
นี่ นี่ นี่
ละโงกขาวเนาะ
นี่
โอ้
หมาน
หมานอยู่เนาะ
มีทุกสีเลย
มีทุกสีเลยเนาะ
สีเหลืองก็มี
โอ้ อันนี้ก็มีเนาะ
สีเหลืองเขียวก็มี
โอ้ สีเหลืองสีเขียวก็มี
โอ้ย
หมานอยู่เนาะ
ทำไมมาหาไม่เห็นเนาะ
โอ้ย ก็อยากให้น้าสาวนั่นแล้วเนาะ เออ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ หมาน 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 อุ๊ย ขาวๆ เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้บานๆ เด้อครับเด้อ เห็ดตะไคร้บานๆ เด้อครับเด้อ เห็ดฟักทองนะครับ เห็ดฟักทองหนึ่งกลุ่มนะครับ เห็ดฟักทอง เห็ดตะไคร้นะครับ ดูเขาก็ออก โอ้ย เอิ้นมาอ้อเถอะเนาะ อันเนี้ยเอ้ย เพราะว่าอันเนี้ยเอิ้นมาอ้อเถอะเนาะ พลึกพลึก ตะไคร้นะครับ เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร่นะครับ อันนั้นลูกของเขานะครับ อันนี้แม่เขานั้นลูกเขานะครับ เดินตามหาน้าสาวนะครับ <laughs> น้าสาวหลงทางกับผมนะครับ ผมก็เลยเดินตามหาน้าสาวนะครับ เพราะว่าพอแยกจากกันมาปุ๊บ น้าสาวซึ่งไม่ค่อยถนัดหนทาง น้าสาวก็เลยหลงทางนะครับ น้าสาวก็เลยหลงทาง ก็เลยเดินตามหาน้าสาวนะครับผม เดินตามหาน้าสาวครับ เดินตามหาน้าสาวครับผม น้าสาวหลงทาง น้าสาวหลงทาง เดินตามหาน้าสาวนะครับ เดินตามหาน้าสาว น้าสาวหลงทาง น้าสาวตกใจดี ผมเซฟเบอร์ไว้ ผมเซฟเบอร์ไว้ ผมเซฟเบอร์น้าสาวไว้อยู่นะครับ เดินตามหาน้าสาวนะ เดินตามหาน้าสาว เดินตามหาน้าสาวนะครับ เดินตามหาน้าสาว หวังว่าคงจะเจอกับน้าสาวนะครับ หวังว่าคงจะเจอน้าสาวนะครับ ตามหาน้าสาวนะครับ หลงทางกับน้าสาว ผมไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าผมขึ้นภูเขาลูกนี้ จนจำทางได้แล้วครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ ถึงแม้จะจำทางได้ก็ไม่ควรประมาทนะครับ ผมนั่นมาเป็น 10 ครั้งแล้ว ผมจำทางได้ แต่ส่วนน้าสาวเพิ่งจะมาสามครั้งนะครับ เพิ่งจะมาสามครั้งนะครับผม เดินตามหาน้าสาวครับผม หวังว่าน้าสาวคงจะรอผมอยู่ที่คอกควายนะครับ เพราะว่าคอกควายนี้เป็นจุดรวมคนนะครับ ใครไปไหนมาไหนจะต้องมารวมกันที่คอกควายนะครับ แต่ผมไม่ได้จอดรถที่คอกควายนะ ผมไม่ได้จอดรถที่คอกควาย หวังว่าคงจะเจอน้าสาวนะครับ อันสิเจ้าเห็นน้าสาวข้อยอยู่บ่
นี่เราลงไปนี่ละ
เราลงไปนี่นี่บ่
นี่ นี่เราลงไปนี่
โอ้ บ่ ลาวหลงกับข้อย
เออ ยินละว่า
ลาวหลงกับข้อยละเบอ อันแหละ อ๋อ เพิ่นลงไปแล้วเนาะ
ไปนี่
โอ้ เพิ่นยังไป
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
อ๋อ เพิ่นละบ่ เออ โอ้ ข้อยละสว่างสว่างเจอแล้วบัดนี้เสอะ เพิ่นหลงกับข้อย เพิ่นโทรหา
เต็มกระเป
บ่ สาธุ จ้า มันมาเด้อจ้า
จ้า
เห็นพี่น้องชาวบ้านตากแดดนะครับ พี่น้องชาวบ้านตากแดดบอกว่า ไอ้น้าสาวผมลงมาแล้ว ก็ดีใจอยู่นะครับ ว่าจะลงมาจริงไหม เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ว่าลงมาถูกทางเลยครับ เพราะหลงทาง หลงทางกันนะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยก็จะตกใจนะครับ กลัวนะครับผม หลงนะครับ ก็จะหลงนะครับผม มานะครับ ไปยังไง หลงทางเหรอ หลงกลับมาหาเหรอ
เมื่อยเกือบตาย
เมื่อยเกือบตาย ทำไมถึงเมื่อย
ตกใจ
ตกใจ
ขึ้นไปเตก
ขึ้นไปเตก ขึ้นไปเตก
ขึ้นไปเตก ขึ้นไปเตก เอาก็ไปเห็น
เห็นอะไร
มอเตอร์ไซค์ค้าง โอ้ จอดอยู่ในถ้ำสองคัน แล้วก็
เหรอ
อันนี้ก็สี่ห้าดอก
โอ้
ใกล้ๆรถเขา แสดงว่าเขาจอดไว้หลายวัน
อ๋อ
แล้วสี่ห้าดอก แล้วก็ได้ดอกเดียว ดอกอื่นนะมันเฒ่าแล้วก็เลยยัดใส่นี่
อ๋อ ยัดใส่นี่บ่
โอ้
ตกใจขนาดเลย
ตกใจจนเมื่อย
จนเมื่อยหมดเลย
โอ้ย
โอ้ย เกือบ
นำขึ้นไปเตกไปเตก นำลงมา
เออ
นำเสียงควาย ควายก็มาแมบน้ำตรงนี้ มันก็เลยเงียบ ก็เลยขึ้นไปเตกไปเตกแล้ว เอ้า ทำไมฮอยรถมอเตอร์ไซค์มันสุดตรงนี้ล่ะ แล้วมีแต่ก้อนหิน มีแต่ก้อนหิน มอเตอร์ไซค์ไม่น่าไปได้ คอยดูตะเว็นกระช่องหัวพอดี โอ้ย ตาย
ตายละ ตาทางไหนเลยเนาะ
ทำไมเนาะ ทางขึ้นทางลงเนาะ ทางไหนเนาะ ทางขึ้นทางลง โอ้ย มอเตอร์ไซค์มันสุดแล้ว เราต้องตามฮอยมอเตอร์ไซค์ลงมาลงเบิ่ง โอ้ย
<laughs> จะมาอีกไหมนี่
มา
<laughs> ลง
เห็นไหมเพื่อนเราน่ะ
ลงแล้วนะ
เป็นศิษย์บ้านตากแดด
บ้านตากแดด พี่น้องบ้านตากแดดมา โอ้ย
เห็นเห็ดหลายดอกแต่ไม่เอา
เขาตามขึ้นมา
บัดนี้ไปเห็นมอเตอร์ไซค์ก็เลยดีใจ อันนี้ก็อยู่ข้างๆรถเขา เขาไม่เอา สี่ห้าดอก ได้ดอกเดียวนี่
มันเฒ่าหมดเนาะ
มันเฒ่าสี่ดอก
อ๋อ ดีแล้ว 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 โอ้ย น้าสาวครับพี่น้อง เออ เพิ่นดีใจ
ของเรา
โอ้ เพิ่นดีใจพี่น้อง เห็ดเพิ่นก็ได้ มีดเพิ่นก็ได้มื้อนี้ฮะ แต่เพิ่นก็ตกใจเนาะ เพราะว่าเพิ่นหลงทางเนาะ
ของรักของหวง
ของรักของหวงเนาะ
โอ้ย เห็นแล้วก็เห็น
เห็นแล้วก็ยังเห็นเนาะ โอ้ย
ดีใจเด้
เหลือแต่โทรศัพท์มาหายังไม่เห็นบัดนี้
เออโทรศัพท์มาหาก็เฮ้ยเห็นคืนนี้เด้อ
เห็นแล้วก็ไม่เห็น
กี่มื้อกี่วิน กี่วัน กี่เดือน กี่ปีก็ขอให้เห็นแบบนี้
เอาไปมาอยู่หม่องนี้
เฮ้ยเห็น โอ้ย ไม่นึกไม่ฝัน
ไม่นึกไม่ฝัน
ว่าจะเห็นเธอนะเธอนะ โอ้ย คิดแล้วว่าชาตินี้ฉันจะไปหาซื้อที่ไหนให้มันเหมือนตรงนั้นน่ะ
มีดโบราณ
มัน
มีดโบราณ
ตลาดนะ
มี
มีไหม
มันน่าจะมีอยู่มั้ง
แล้วมันจะเข้าเหมือนตัวนี้ไหม
เออ มีดไอ้ มีด
ว่าจะไปหาเลาะดูในตลาดว่ามันมีเหมือนไหม ถ้ามีเหมือนฉันก็จะซื้อ แต่ยังไงฉันก็จะยังเสียดาย
ฉันก็ยังเสียมาอันนี้อยู่
เพราะว่าเจ๊เอาให้ อะไรที่เจ๊เอาให้เนี่ยฉันจะรักหมด เพราะว่ามันดีหมดทุกอย่าง โอ้ย สาธุ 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 ขอบคุณ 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 ขอบคุณ
โอ้ย ดีใจ ดีใจด้วย ดีใจด้วย
โอ้ย อยู่ในนี้เลย
เราก็เดินหากันซะจนไม่รู้จะกี่รอบเนาะ หาก็ไม่เจอเนาะ
โอ้ วันนั้นน่ะ ถ้าฮู้เมิดน่ะ ลุกขึ้นมาหาเลย ป้า ใบตองก็เป็นอันปก ถ้าไม่ตองไม่ปกนะ เขาเห็นแล้ว เขามาจอดรถ
คนมาจอดรถเขาก็บ่เห็นเนาะ
เป็นอาทิตย์เลยเนาะ
เออ มาหา แม่ 4 วันนะมั้ง 4-5 วันนะมั้ง เออ